มาเดินออกกำลังกายลดไขมันให้สุขภาพดีไปด้วยกันกับกิ๊กนะคะ คลิปนี้อยู่ด้วยกัน 15 นาที ก่อนจะเริ่มเดิน warm up กันก่อนค่ะ หมุนไหล่นะ 1 2 3 4 และ 5 หมุนกลับค่ะ 1 2 3 4 และ 5 สะบัดมือเบาๆ เกร็งหน้าท้องไว้นะคะ แกนกลางลำตัวได้แข็งแรงนะ มาหมุนข้อเท้าค่ะ ฝั่งนี้ สลับมาฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้ต่อ ฝั่งนี้ด้วย มาบริหารขากันบ้าง เปิดขาและสะโพกยกสลับเลยค่ะ เดี๋ยวเริ่มเดินแล้ว อีกครั้งหนึ่ง เดินด้วยกันเลย เกร็งหน้าท้องไว้ตลอดด้วยนะคะ หลังตรงนะ หลังตรงค่ะ หลังตรง เกร็งหน้าท้อง และยิ้มไปด้วยกันค่ะ สดชื่นสุขภาพดีด้วยกันนะคะ แน่นอนว่าเดินด้วยกันกับกิ๊ก เรามีท่าออกกำลังกายสนุกๆมาสลับกับการเดินด้วยนะคะ ไม่มีท่ากระโดดเหมือนเช่นเคยค่ะ ง่ายๆ สบายๆนะ เกร็งหน้าท้องไว้ค่ะ เดินเดิน เดินเดินก็เบิร์นไขมันนะคะ ง่ายสุดๆ น้ำหนักเยอะก็ทำได้เนาะ พี่ๆสูงวัยค่อยๆเดินไปด้วยกันค่ะ เดี๋ยวพอเดินเสร็จคลิปนี้เนี่ย เดี๋ยวกิ๊กจะดูว่าเราเดินไปได้ทั้งหมดประมาณกี่ก้าว ถ้าเกิดว่าใครมีนาฬิกาคล้ายๆแบบอย่างเงี้ยนะคะ สมาร์ทวอช ก็จะจับก้าวการเดินของเราได้อยู่แล้วอะเนาะ ก็ลองดูค่ะว่า 15 นาทีนี้เราเดินได้ประมาณทั้งหมดกี่ก้าวนะคะ แต่ละคนก็อาจจะแตกต่างกันไป เพราะบางคนอาจจะเดินช้า บางคนก็อาจจะเดินเร็ว บางคนอาจจะเดินเร็วกว่านี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะ แต่ถ้าใครไม่มีสมาร์ทวอทช์แบบนี้ที่จับก้าวเนี่ยก็ไม่เป็นไรเลยนะคะ ก็จะใกล้เคียงกันแหละ ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่นะ แต่อย่างที่บอกพี่ๆสวอาจจะแบบอาจจะช้ากว่านี้ได้นะคะ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ มาทีนี้สลับกับท่าออกกำลังกายกันบ้างดีกว่าเนาะ ทำท่าไก่กันดีกว่าค่ะ เอ๊ะ ไก่เป็นยังไง Chicken Step นะคะ ไก่ทำยังไงเอ่ย นี่ตีปีกอย่างนี้นะคะ แต่ทีนี้เนี่ยเราจะตีปีกแล้วก็กางขาออกไปด้านข้างด้วยค่ะ แบบนี้ ทำพร้อมกิ๊กเลยนะคะ ทำพร้อมกิ๊กเลย กางปีกแบบนี้ได้อะไร ได้แขนค่ะ บริหารแขนและไหล่นะคะ ขาเราขยับอยู่แล้วก็ได้ช่วงล่างด้วยค่ะ หลายๆส่วนเลย เห็นง่ายๆแบบนี้จะบอกเลยนะคะ เราใช้ได้เช่นเดียวกันนะ ไปค่ะ ต่อเนื่องเลย ท่านี้ก็ขอสักประมาณ 1 นาทีค่ะ 1 นาที ทำด้วยกันเลย เกร็งหน้าท้องไว้ตลอดเหมือนเดิมนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยที่มาออกกำลังกายด้วยกันนะคะ ช่องกิ๊กก็เน้นการออกกำลังกายแบบง่ายๆค่ะ มือใหม่ทำได้นะคะ ไม่มีท่ากระโดดเลยค่ะ เยอะแล้วเนาะ เริ่มเมื่อยยังเอ่ย <laughs> เริ่มเมื่อยหรือยัง สู้ๆค่ะ อีกนิดนึง ขออีกนิดเดียว 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 และเดินค่ะ ไป เดินด้วยกันค่ะ เดินต่อ เป็นไงคะเมื่อกี้ ใช้ได้นะคะ ต้นแขนร้อนเผาเลย <laughs> ต้นแขนร้อนเผาๆเลยค่ะ คลิปนี้ มีประเด็นอยากจะถามพี่ๆน้องๆที่ออกกำลังกายด้วยกันอยู่นะคะ คุยในเรื่องของอาหารกันบ้างดีกว่า เมนูไหน ที่โดนใจที่สุด เอาเป็นว่ากินได้แบบ ไม่เบื่อ กินได้โอ้โห สมมุติแบบเนี่ย7วันสามารถกินได้ทั้ง7วันเลย แต่อาจจะไม่ทุกมื้อ แต่เมนูเนี้ยเป็นเมนูที่หนึ่งในใจเราเลย ชอบกินอะไรกันคะ อยากรู้ เดี๋ยวกิ๊กบอกของกิ๊กก่อน กิ๊กก็ชอบเป็นคนชอบกินผัดกะเพรามาก มาก จะใส่เนื้อสัตว์อะไรก็ได้ จะหมูไก่กุ้งปลาหมึกอะไรก็ได้ แต่ขอให้เป็นผัดกะเพราค่ะ ไข่ดาวด้วยยิ่งดีนะ ไข่ดาวไม่สุก <laughs> กินได้ทุกวันบอกเลยไม่เบื่อ ชอบมาก ก็ถ้าเกิดว่าสมมติใครชอบกะเพราเหมือนกิ๊กแล้วมีเวลาที่จะทำอาหารเองได้ที่บ้านนะคะ ลดการใช้น้ำมันยิ่งดีเลย แต่ถ้าเกิดว่าเราจะอยากจะใช้น้ำมันได้ไหมได้ก็ไม่ได้ผิดค่ะนิดหน่อยได้ ก็ใช้เป็นพวกน้ำมันรำข้าวแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ ในการผัด แต่ถ้าเกิดว่าอ่ะไม่ใช้ เพราะว่าตัวหมูตัวอะไรอย่างเงี้ยเขามีไขมันในนั้นอยู่แล้วอะเนาะ ก็ผัดน้ำเอาก็ได้ค่ะ อย่างถ้าเกิดว่าอยากกินอย่างวันไหนที่อยากกินอย่างเงี้ยอุ๊ยวันนี้อยากกินกะเพราบางทีก็ให้คุณแฟนทำให้เขาก็จะรู้เขาก็จะผัดน้ำเขาก็จะไม่ใส่น้ำมัน โหแล้วกินแบบกินฉ่ำกินบางที2มื้อบางที3มื้ออะ <laughs> ทำเยอะนะคะทำทีหนึ่งเนาะทำเองก็ทำทีเยอะเลย อร่อยเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญลดการใช้น้ำมันไปด้วยเนาะแต่ถ้าเกิดว่าหลายๆคนบอกว่าเอ๊ะแล้วพี่ไม่สะดวกทำอาหารเลยพี่ต้องทานอาหารนอกบ้านตลอดล่ะบางทีทำยังไงดีในการลดปริมาณในส่วนของน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราลดจากตรงนี้ก็ได้ค่ะพี่เราอาจจะเปลี่ยนจากไข่ดาวเพราะว่าไข่ดาวแน่นอนว่าเขาก็ใช้น้ำมันทอดอยู่แล้วถูกไหมก็อาจจะเป็นอ่ะกะเพรากับไข่ต้มเปลี่ยนจากไข่ดาวเป็นไข่ต้มอ่ะก็ลดการใช้น้ำมันไปได้แล้วหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าเรามีความสนิทชิดเชื้อกับร้านอาหารตามสั่งเจ้าประจำแถวบ้านเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณป้าท่านไหนผัดก็ตามแต่ให้เรา ก็บอกเขานิดนึงว่า ใช้น้ำมันน้อยๆนะลูกหรือบางร้านเนี่ยเขาน่ารักนะคะ บางร้านเขาน่ารักถ้าเราสนิทมากๆเราบอกเขาได้เลยว่าผัดน้ำได้ไหมถามเขาก่อนก็ได้ค่ะผัดน้ำได้ไหมพอดีตอนนี้พี่กำลังดูแลน้ำหนักกำลังแบบอยากดูแลสุขภาพลดความอ้วนอยู่ก็บอกเขาไปตรงๆก็ได้ค่ะส่วนใหญ่เขาทำให้นะคะเขาเข้าใจ อย่างเวลากินตามสั่งอะไรอย่างเงี้ยยิ่งถ้าเกิดว่าร้านประจำเขาจะรู้เลย เขาจะผัดน้ำให้นะคะก็ลองดูค่ะแต่ถ้าเกิดว่าวิธีต้องเดินทางเป็นคนเดินทางอยู่บ่อยๆไม่มีร้านประจำเลย กินข้าวกะเพราปกติแหละค่ะแต่ว่าอาจจะเอาไข่ต้มติดมาหน่อยเซเว่นก็ได้เนาะสะดวกค่ะก็ลดน้ำมันจากไข่ดาวมาเป็นไข่ต้มก็ได้หรือบางคนติดกินไข่เจียวก็จะใช้น้ำมันเยอะหน่อยเนาะก็เปลี่ยนมาเป็นไข่ต้มก็ได้นะคะอันนี้ก็เป็นเมนูที่กิ๊กชอบค่ะแล้วก็อ่ะเราชอบเมนูนี้เรารู้อยู่แล้วก็พยายามแบบลดปริมาณแคลอรี่ลงมานะคะจากผัดน้ำมันมาผัดน้ำพี่ๆล่ะ ชอบทานอะไรกันเอ่ยชอบทานสมมติบางคนชอบทานน้ำพริกผักโหยิ่งดีเลย ไม่มันอยู่แล้วแต่อาจจะแบบบางคนติดกินเค็มอย่างเงี้ยก็พยายามลดปริมาณลงมานะคะโซเดียมทานเยอะก็ตัวบวมเนาะแล้วก็อาจจะไม่ค่อยดีต่อสุขภาพด้วยนะคะพยายามถ้าเกิดว่าใครทานรสจัดมากๆหวานจัด เค็มจัดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะพยายามลดลงมาทานรสชาติแบบกลางๆหน่อยอ๋อก็ดีกับสุขภาพนะคะบอกเมนูที่ชื่นชอบมาหน่อยนะคะอยากรู้มากๆเลยว่าพี่ๆน้องๆเนี่ยชอบทานเมนูไหนมากที่สุดเอาเป็นว่าทานได้แบบ ไม่เบื่อ ทาน7วันก็ยังทานเมนูนี้ได้ ต้องมีนะสักเมนูหนึ่งต้องมีไม่ได้เกี่ยวนะคะว่าเมนูนี้เนี่ยจะแคลอรี่แบบหูสูงปี๊ดกิ๊กไม่ได้มานั่งว่าค่ะกิ๊กไม่ว่าอยู่แล้วมันคือของชอบดีต่อใจอะเนาะ <laughs> ดีต่อใจค่ะอย่างสมมติบอกอุ้ยพี่ชอบไก่ทอดค่ะชอบหมูทอดค่ะอย่างเงี้ยผิดไหมไม่ผิดเลยค่ะไม่ผิดเลยมื้ออื่นๆเราก็ทานผักต้มทานผลไม้เอาได้นะคะไม่ใช่โอ้พี่ชอบไก่ทอดค่ะพี่ไก่ทอด3มื้อเลย มันก็เสี่ยงเนาะแคลอรี่ที่จะสูงและเกินแล้วก็จะเสี่ยงเป็นแบบไขมันสะสมเยอะในร่างกายนะคะก็สลับสลับไปเนาะ เรายังทานอาหารที่ชอบได้ค่ะในขณะที่เราดูแลรูปร่างอยู่แต่ทั้งนี้เราก็ต้องดูว่าเราต้องเติมสิ่งดีๆเข้าสู่ร่างกายด้วยสิ่งดีๆก็พยายามเลือกดูว่าพลังงานไม่สูงมากแคลอรี่ไม่สูงผัก ต้มเติมเข้ามาอย่างเงี้ยนะคะหรือคนชอบกินสุกี้ยิ่งดีเลยนะคะเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ดีมากๆสุกี้นะคะสารอาหารครบไม่อ้วนด้วยนะเพราะว่าเป็นต้มๆนะคะเอาคุยเพลินคุยเพลินเลยคุยเรื่องอาหารคุยไปคุยมาเพลินเลยนะคะเปลี่ยนท่ากันบ้างค่ะ ระบัดคลิกไปข้างหลังพร้อมทั้งฟูดึงขึ้นมา สลับเลยค่ะ สลับเลย มาทำพร้อมกันเลยนะคะ ทำพร้อมกิ๊กเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ชื่นชอบเมนูไหนมากที่สุด เมนูไหนเป็นเมนูที่เราโปรดที่สุดชอบมากๆ แค่เห็นก็ยิ้มแล้วอย่างนี้นะคะ คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะคะ อย่างที่กิ๊กบอกไปกิ๊กชอบกะเพรามาก ข้าวกะเพรา ไข่ดาวด้วยยิ่งอร่อยเลย ไข่ดาวก็ลดการใช้น้ำมันได้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเราทอดเองเนี่ย มันจะมีกระทะพวกแบบลื่นๆนะแล้วกระทะฮิตกระทะเทฟลอนอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใส่น้ำมันได้ก็จะดี หรือบางคนทำเป็นไข่ดาวน้ำก็ได้นะคะ ก็ลดการใช้น้ำมันไปนะ ไปค่ะ ต่อเนื่อง ต่อเนื่องเลย เก่งมากท่านี้ แขนด้วยนะคะ ขาด้วยค่ะ แล้วก็ตรงนี้ด้วย หลังด้วยค่ะ ปีกรักแร้นะคะ ตรงนี้ดีมากเลยท่านี้ เบ่งหน้าท้องไปค่ะ เยี่ยม อีกนิดหนึ่ง 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 โอเคเดินค่ะ เดิน คุยเรื่องอาหารนี่สนุกนะคะ <laughs> ยิ่งพูดถึงเรื่องอาหารที่ชอบนี่อุ้ย พูดได้ไม่จบค่ะ พูดได้ไม่จบบอกเลย สนุกมาก หลายคนอาจจะมองว่า ถ้าเกิดว่าเราจะลดความอ้วนลดน้ำหนัก เราคุมอาหารมันก็ลงแล้ว ไม่ต้องออกกำลังกายก็ได้ ถามว่าจริงไหม มันก็จริงนะคะ ช่วยเลยแหละ ช่วยได้เยอะมากๆแหละ เปลี่ยนอาหารเปลี่ยนหุ่น แต่ค่ะ ที่กิ๊กอยากให้หลายๆคนลุกขึ้นมาออกกำลังกาย สนุกกับการออกกำลังกาย enjoy กับการออกกำลังกาย การเดิน การแบบเนี่ยทำกิจวัตรประจำวันให้เรารู้สึกว่าแบบได้ active ได้เคลื่อนไหวอะค่ะ ร่างกายเรามีความแข็งแรง แข็งแรงมากยิ่งขึ้น ไม่ป่วยง่ายด้วย happy มีความสุขค่ะ เพราะอย่างที่เคยบอกว่าเวลาเราออกกำลังกายอะสารเคมีที่ดีมันจะหลั่งออกมา ทำให้เรายิ่งมีความสุขนะคะ มันดีทั้งร่างกายและจิตใจค่ะ ดังนั้น ถ้าเกิดว่าตอนนี้อะเป้าหมายของเราบางคนอาจจะ อยากจะลดน้ำหนักค่ะ อยากจะลดความอ้วนค่ะ ควบคู่กันไปเนาะ ควบคู่กันไป ได้ทั้งรูปร่างที่ดีและสำคัญคือ สุขภาพดีขึ้นมากๆด้วยนะคะ มาเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ ไม่ว่าตอนนี้เป้าหมายจะเป็นอย่างไรเนาะ จะเป็นการดูแลสุขภาพหรือว่าอยากจะปรับรูปร่างตัวเอง ให้มันรู้สึกว่ามีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะเอามา คุยแยะเลย side step กันบ้าง ก้าวไปด้านข้างแค่นี้ค่ะ ผลักแขนไปด้านหลังนิดนึง เดี๋ยวแขนก็เหงานะคะ เล่นขาเยอะแล้วเล่นแขนด้วยค่ะ ได้ไม่เหงา เยี่ยม ทำพร้อมกิ๊กเลยค่ะ ทำพร้อมกิ๊กเลย เกร็งหน้าท้องไว้ตลอดค่ะ เยี่ยมมาก เกร็งหน้าท้องไว้ หายใจเข้าออกเลยนะคะ สบายๆเนาะ สบายๆ ทีนี้สลับบ้างค่ะ ยกขาไปข้างหน้า เตะเบาๆค่ะเตะเบาๆแค่นี้ไม่ต้องสูงมากนะคะ ท่านี้เนี่ย คือนอกจากบริหารช่วงล่างขาสะโพกแล้วนะคะได้บริหารหน้าท้องไปในตัวด้วยดีมากค่ะ ไปต่อเนื่องเลย ต่อเนื่องเลย เก่งมากต่อเนื่องเลยค่ะ โอ้คุยไปคุยมาแป๊บเดียวเองอ่ะ2 นาทีกว่าๆเดี๋ยวครบแล้วเร็วมากเลยนะคะ เร็วเนาะ คุยแป๊บเดียวพอแป๊บจะครบอีกแล้ว15 นาทีอีกแล้วมาค่ะเดินค่ะ ถ้าใครยังมีแรงเหลือ พี่ๆหลายคนเนี่ยคอมเมนต์บอกกิ๊กเยอะมากวันหนึ่งนะคะออกกับกิ๊ก2คลิปบางคน3คลิปบางคนไป4คลิปเลยวันหนึ่งออกกับกิ๊กเป็นชั่วโมงแต่คือกิ๊กมีความยาวหลากหลายถูกไหมคะก็จะมีเนี่ย10 นาที15 นาที20 นาทีไปจนถึง30 นาทีพี่ๆเขาก็จะวันไหนมีเวลาเยอะก็ออกสลับไปสมมุติออกคลิปนี้จบปุ๊บไปทำคลิปอื่นต่อเอาเดินเสร็จแกว่งแขนต่อ บางทีไปคาร์ดิโอต่อบางทีไป bodyweight ต่อบางทีไป weight training ต่ออย่างเงี้ยนะคะ สุดยอดเลย <laughs> ขยันมากและใช้เวลาได้อย่างมีคุณค่ามากๆเป็นคนคุณภาพมากๆเลยค่ะ เก่งมาก แป๊บเดียว โอ้โหนาทีกว่าๆนาทีกว่าๆค่ะ มา อีกสักท่าหนึ่งอีกสักท่าหนึ่งง่ายๆเลย ตบมือค่ะ ตบมือแล้วก็เอาเท้าแตะชิด ตบมือเอาเท้าแตะชิดเลย ตบมือให้ใครให้เรานี่แหละค่ะ เก่งมากที่วันนี้ลุกขึ้นมาออกกำลังกายนะคะ ไป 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 สลับเลยอีกนิดเดียว ต่อเนื่องค่ะ สนุกไหมวันนี้ออกกำลังกายจบแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เหมือนเช่นเคยนะคะชอบอ่านค่ะ ชอบอ่านคอมเมนต์อ่านแล้วก็ดีใจ หลายคนสุขภาพดีหลายคนยังไม่เคยออกกำลังกายพอมาออกปุ๊บโอ้โห เข้าวงการนี้แล้วไม่ออกอีกเลยสนุกไปเลยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ บางคนออกด้วยกันมาเป็นปี2 ปีคนหลายปีแล้วตั้งแต่แบบที่เพิ่งเริ่มทำช่องแรกๆก็มีนะคะ เหนียวแน่นมากขอบคุณมากๆเลยค่ะ อีกนิดเดียวจะครบแล้ว แป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยวยืดกล้ามเนื้อนะคะ จะครบแล้วค่ะ เย้ เดินด้วยกันครบแล้วนะคะ ประมาณนะคะ ของกิ๊กเนี่ยจะอยู่ที่ 2,394 ก้าวค่ะจำนวนก้าว 2,000 กว่าก้าวก็เยี่ยมเนาะเยี่ยมแล้วนะคะ 15 นาที ใครมีเวลาอยากเดินเพิ่ม มีคลิปเดินอีกเยอะเลย เดินเพิ่มกับกิ๊กได้นะคะ เผื่อวันหนึ่งแบบเอ้ยอยากเดินสัก 30 นาที เดินเพิ่มกับกิ๊กได้เลยค่ะ มายืดกล้ามเนื้อกันค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาว หายใจเข้าลึกๆเลย หายใจออกยาวค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวสดชื่นนะฝั่งนี้ค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวยืดด้านข้างบ้างนะคะ นี่ 1 2 3 4 5 และ 6 เปลี่ยนฝั่งค่ะฝั่งนี้ 1 2 3 4 5 และ 6 มายืดหลังหน่อยค่ะ สบายๆทำท่าถอดเสื้อแบบนี้นะคะ พร้อมกัน 10 ครั้งค่ะ 1 2 3 ไป 1 ช้าๆนะ 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 มายืดคอหน่อยค่ะตามนะคะ แล้วดันคางแหงนขึ้นไป 1 2 3 4 และ 5 มาด้านข้างบ้างค่ะ ยืดคอและบ่าฝั่งนี้ค่ะ 1 2 3 4 และ 5 มาเปลี่ยนฝั่งค่ะฝั่งนี้ 1 2 3 4 และ 5 ยืดขากันหน่อย เอามือปักลงพื้นเลย และอีกมือนึงชูสุดค่ะ กิ๊กนับ1ถึง8ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 ค่อยๆขึ้นมา เปลี่ยนฝั่งค่ะฝั่งนี้ อันนี้เสร็จก็ครบแล้วนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 เรียบร้อยปรบมือให้ตัวเองหน่อยเลย เย้ เก่งมากค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ Kik Beauty Fit ค่ะ มีท่าออกกำลังกายง่ายๆ มาฝากกันเป็นประจำเลยนะคะ อยากให้กิ๊กทำคลิปอะไรก็สามารถแนะนำพูดคุยกันได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย